ไม่เชื่อสายตามีถึง 5 ผู้หญิงที่ทิมพิธารักมากที่สุด เป็นที่น่าติดตามและเป็นที่น่าจับตามองอยู่ตลอดตั้งแต่กระแสการเลือกตั้งสำหรับว่าที่นายกคนที่ 30 อย่างนายพิธาหรือพ่อทิมของเราที่ทุกคนต่างให้ความสนใจ ทั้งเรื่องหน้าที่และเรื่องส่วนตัวแบบไม่ได้หยุดพัก วันนี้เราเลยจัดอันดับผู้หญิงที่หนุ่มทิมนั้นได้เอ่ยปากว่ารักมากที่สุด ซึ่งหากใครติดตามว่าที่นายกมา ก็จะรู้ดีว่าหนุ่มทิมนั้นได้มีผู้หญิงที่เขาพร่ำบอกว่าเป็นคนที่เขารักมากที่สุด จนสามารถแลกได้ทุกอย่างเพื่อเธอ นั่นก็คือลูกสาวสุดที่รักสุดหวง น้องพี่พิมพ์นั่นเอง ต้องบอกเลยค่ะว่าน้องพี่พิมพ์ถือเป็นผู้หญิงอันดับหนึ่งที่พ่อทิมนั้นรักมากๆ จนสามารถยอมแลกอะไรหลายๆอย่าง เพื่อลูกสาวได้จริงๆ คนที่2คุณแม่ของพ่อทิม ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณทิมนั้นเป็นผู้ชายที่ถูกเลี้ยงดูและอบรมมาอย่างดี ทั้งการให้ความรักการเอาใจใส่ จนทำให้เขานั้นได้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพสุดๆ จากการดูแลของคุณแม่นั่นเอง คนที่ 3 หลานสาวตัวน้อยของคุณทิม ที่หากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของคุณทิมจะเห็นได้ว่าเขามักจะถ่ายรูปกับหลานสาวตัวน้อย ที่เป็นลูกของน้องชายอยู่เสมอๆ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นหลานสาวที่คุณทิมรักมากๆ คนที่ 4 คุณช่อพนิกา ผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกล และถือว่าเป็นเพื่อนคิดที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือและผลักดัน ให้คุณทิมนั้นสามารถสู้กับอะไรหลายๆอย่าง จนสามารถชนะการเลือกตั้ง จนขึ้นแท่นเป็นว่าที่นายก คนสุดท้ายต่ายชุติมา อดีตภรรยารัก แม่ของลูกสาวสุดหวง ที่แม้จะเลิกลากันไปแล้ว แต่เชื่อได้เลยค่ะว่า สาวต่ายเป็นอีกหนึ่งผู้หญิงที่มีความสำคัญต่อชีวิตคุณทิมอย่างมาก เพราะแม้จะเลิกกันไปแล้ว แต่ยังมีสายใจที่คล้องกันไว้นั่นเอง